ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ประเทศสปปลาวนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คนะคะ พลังงานลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนชาวราศีมังกรนะคะ ของหมอแจนนะคะ จะเช็คพลังงานแบบตะวันตกนะคะ ถ้าคุณมีลัคนาราศีเป็นแบบไทยนะคะ สามารถชมได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ราศีมังกรผู้ที่เกิดนะคะ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ สามารถชมได้นะคะคลิปนี้นะ เป็นแบบไทยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบทั้งราศีทั้งลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ลัคนา ลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ โอเคนะคะ คุณต้องการคนรักแบบไหนคะ ชาวมังกรมาดูกันค่ะนะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่ว ๆ ไปนะคะ อย่ายึดติดยึดติดยึดถือนะคะ หรือว่าเอาคำทำนายคำพยากรณ์นี้ ไปตัดสินใจอะไรในชีวิตความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวมังกรคุณต้องการคนรักแบบไหนนะคะ Page of Swords นะ ไม่เอาความสัมพันธ์ชั่วคราว ไม่เอาความสัมพันธ์ที่มันเป็นสามอ่า Three of One นะคะ Ten of Pentacles นะคะ คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่นะ Two of Cup เป็นแบบเนื้อคู่ เป็นลักษณะที่คนรักนะคะ ที่สมบูรณ์แบบที่แต่งงานที่นะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อ่ะ มีคู่เป็นคู่แบบที่แบบว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันทางการงานการเงินมีความรักให้กันนะคะ Six of Cup โอเคนะคะ Page of Swords Three of Wands นะคะ Ten of Pentacles Two of Cups นะคะ Ace of Pentacles Six of Cups นะคะ เป็นพลังงานบอกว่านะคะ คุณอยากได้ความรักความสุขเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีความรักที่เท่าเทียมกันนะคะ คนรักนะคะ ค่อยๆคบหาดูใจกันไป ความรักความสัมพันธ์ที่นะคะ เป็นแบบความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยหรือรักเราสามคนอะไรคุณไม่เอานะคะ คุณไม่ต้องการ อาจจะค่อยๆพัฒนากันมาจากเป็นเพื่อนนะ สมัยเรียนสมัยมหาลัยสมัยอะไรก็แล้วแต่ชาวมังกรนะคะ จะค่อยๆตัดสินใจนะ เอาละค่ะนะคะเขาจะเข้ามาทางไหน อาจจะติดต่อกันผ่านงานนะคะ ผ่านการเรียนนะคะ The World Ace of Wands นะคะ The World นะคะทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ Page of Cup อาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ มีไมตรีต่อกันนะ King of Cup นะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้นะคะ ค่อยๆนะคะ อ่านะคะ ค่อยๆช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ Four of Pentacles นะคะ พลังงานที่นะคะ ติดต่อกันทางเน็ตทางโซเชียลทางออนไลน์ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆดูกันไปนะคะ ไม่เร่งรีบนะคะ ชาวมังกรบอกแบบนี้ใช่ไหมนะคะ เอาละจ้านะคะ ทีนี้เรามาดูว่านะคะ ครั้งแรกนะคะ ความรู้สึกแรกของเขาที่มีต่อชาวมังกรอะนะคะขอพลังงานนะคะ เขารู้สึกยังไงต่อคุณบ้างคะ เนื้อคู่ของคุณหรือเขาคนนั้นอะ โอเค อาจจะรู้จักกันผ่านเพื่อนนะคะ รู้จักกันมานานแล้วแหละในกลุ่มในแก๊งเดียวกันนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ ก็ค่อยๆพัฒนามาเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มีความรู้สึกสดชื่นนะคะ อ่า อาจจะมีการไปเที่ยวปาร์ตี้ hang out สังสรรค์กันนะคะ มีความสุขนะในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเพื่อนมาก่อน อืม Knight of Wands นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้น อ่า เห็นชาวมังกรอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ หรืออาจจะเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขานะคะ รู้จักเรียนรู้กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ได้มาเจอกันนะคะ บางคนนะคะ อาจจะมีความเป็นม่ายเป็นโสดนะคะ หรือว่าเขาคนนั้นอาจจะคอยมาช่วยเหลือเยียวยาชาวมังกรก็ได้นะ ช่วยเหลือเรื่องการเรียนการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนะคะ หรืออาจจะรู้จักกันผ่านครอบครัวนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ สนับสนุนก็ได้นะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเคยผิดหวังจากทางครอบครัวมาก็ได้นะ นะคะ ความรู้สึกคือเขาอยากนะคะ ให้คุณเป็นแบบเดอะสตาร์นะคะ ก็คือเป็นคนที่คอยดูแลเยียวยาจิตใจคุณนะคะ อยู่กับคุณเป็นครอบครัว มีความรักมีความสุขต่อกันนะคะเนาะ ดังเหมือนดังพรหมลิขิตนะ ชาวมังกรไม่อยากต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเล่นๆ เป็นแบบเด็กๆนะ ชาวมังกรไม่เอาแล้วแหละแบบนั้นนะคะ <coughs> เอาละค่ะ ทีนี้ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะ โอเค มาดูค่ะ หกใบนะ โอเค ได้พลังงานหล่นออกมาแล้วนะคะ The Sun นะคะ เป็นพลังงานที่บอกว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่เคมีตรงกันกับคุณหน้าตาดีอาจอาจจะชอบสัตว์เลี้ยงเหมือนกันน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างนี้นะ เคมีตรงกันหน้าตาดีรูปร่างฐานะดีโปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคนโดดเด่นอาจจะเป็นคนที่เรียนเก่งนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเก่งประสบความสำเร็จในชีวิต มีความโดดเด่นอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นดาราเป็นเดอะสตาร์เป็น ยูทูบเบอร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งและอ่ะเป็นคนที่มีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่ฮอตฮิตอ่ะนะคะในโซเชียลอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ Ace of Cup นะ เมื่อเจอกัน จะมีความรู้สึกที่ดีๆนะคะ ความรักนะคะ อาจจะมาทางโซเชียลทางออนไลน์ มีการบอกความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนาะ ลักษณะเนื้อคู่ก็คือชาวธาตุลมนะคะ Queen of Wands ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมก็ตุลกุมเมถุนนะคะ Ace of Pentacles นะคะ มีพลังงานที่นะคะมีการช่วยเหลือบางทีชาวมังกรบางคนก็เจอคนที่เป็นสายเปย์อะมาดูแล take care เยียวยาจิตใจทางการงานการเงินการเรียนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่คอยมาอุปถัมภ์ค้ำชูเอาล่ะโชคดีนะ อาจจะเจอคนที่รวยนะคะ โสดสวยและรวยมากไปอ่านะคะ บางคนเขาก็อาจจะเคยผิดหวังจากความรักมาก็ได้เป็นแม่หม้ายมีลูกเด็กหนึ่งคนอะไรแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่คุณเลือกเอาจะเอาคนโสดหรือจะเอาคนที่มีครอบครัวเคยมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะแล้วแต่ใจคุณเลยนะนะคะบางคนก็อาจจะเป็นเพศเดียวกันได้ต่างเพศอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะแต่เป็นคนที่โปรไฟล์โปรไฟล์ดีอ่ะนะคะครบนะครบนะครบเครื่องนะคะเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ได้น้อยหน้าใครชาวมังกรชอบความมั่นคงอะนะคะก็คือชอบความมั่นคงแล้วก็ชอบคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะมีสง่าราศีนะคะ อาจจะติดต่อทางเน็ตทางออนไลน์อะไรก็ได้นะคะ ทีนี้ โอเคลักษณะนะไม่ได้อ้วนนะ อืมนะคะ The Devil อาจจะมีพลังงานของชาวราศีมังกรเองก็ได้นะคะหรือตัวคุณนะคะหรือว่าตัวคุณบางครั้งก็ถ้าเกิดยังไม่พร้อมที่จะมีใครก็นะมีความสุขอยู่กับในชีวิตของตัวเองกำลังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็ได้นะกำลังทำงานอาจบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้ได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคได้ลาภอะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะจากความรักความสัมพันธ์ความเสน่หาครั้งนี้ก็ได้นะคะชาวมังกรยินดีด้วยถ้าได้แบบนั้นนะจ๊ะ โอเคธาตุบอกไปแล้วนะธาตุดินมังกรกันมังกรพฤษภ กันแล้วก็มีไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนอ่ะธาตุอะไรก็คบคบหาดูใจกันไปมีพลังงานชาวราศีกุมนะคะโดดเด่นด้วยนะ เอาละจ้ะทีนี้ ให้บทสรุปว่าอย่างไรบ้างคะของเนื้อคู่ชาวมังกรมาค่ะหกใบมาค่ะ Four of Cups นะคะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นอะไรที่เราไม่พอใจอ่ะมีการน้อยใจในความสัมพันธ์ได้มีการเครียดคิดวิตกกังวลก็ได้บางคนคู่ของชาวมังกรก็ยังไม่ลงรายละเอียดให้อ่ะอ่าเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเดินทางอยู่สม่ำเสมอนะคะไปไหนก็อยากจะไปไหนก็ไปไม่บอกไม่กล่าวอ่ะอยากนิ่งเงียบก็นิ่งไปนะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวคือค่อยๆดูการคบกันเป็นแบบช้าๆนะคะบางทีชาวมังกรก็อาจจะคุ้นคิดวิตกกังวลมีการไม่ไม่พอใจในความสัมพันธ์ด้วยอ่าอย่าคิดมากนะชาวมังกรนะชาวมังกรอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงหวงก็ได้นะ นะคะแต่ทีนี้นะคะ ไพ่บทสรุปเราก็จะได้เป็น Empress นะเริ่มต้นใหม่เจอคนที่ดีงามสิ่งที่สวยงามมีพลังงานชาวราศีมีนก็ได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์อาจจะอยู่นะคะกุมหรือมีนอะไรแบบนี้นะนะคะความสัมพันธ์ที่เคยไม่ชัดเจนอะไรก็อาจจะได้กลับมาชัดเจนบางคนก็อาจจะเจอกับคนต่างถิ่นแดนไกลอะนะคะต่างถิ่นแดนไกลที่คุยคุยคุยดูดูกันไว้อาจจะมีโอกาสที่จะได้มาปฏิสัมพันธ์กันนะคะถึงขั้นแบบอยู่กินแต่งงานอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ เอาละนะแนวโน้มในอนาคตนะเป็นแบบไหนมาชาวมังกรแนวโน้มในอนาคตถ้าเจอเนื้อคู่แล้วเป็นแบบไหนขอพลังงาน energy ไพ่หกใบนะคะมาค่ะ โอเค Page of Wands อ่ะ เริ่มต้นความสัมพันธ์มานะ Five of Swords นะ อย่ายอมแพ้นะ คนที่เข้ามาใหม่หรือคุณมังกรอาจจะยอมแพ้ มีความวุ่นวายในปัจจัยภายนอกนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ต้องบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ฮอตฮิตคนที่เข้ามาบางทีชาวมังกรก็อาจจะถอดใจหรือจะยอมแพ้กับความสัมพันธ์ก็ได้ หรือเขาคนนั้นก็ได้ หรือว่าชาวมังกรอาจจะเป็นคนที่บ้างงานทำงานเยอะแล้วนิ่งเฉย แล้วก็หยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดนะคะ ไม่บอกนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินใช่ไหมชาวมังกรอ่ะจะนิ่งเงียบบางทีก็ไม่พูด Knight of Cup นะ ความรักความสัมพันธ์นะนะคะ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ไปเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ บางครั้งมีพลังงานของ The Hermit นะคะ ชาวราศีกันก็ได้นะ บางคนก็คนที่เข้ามาเป็นคนอารมณ์ติดโลกส่วนตัวสูงไบโพล่าอะไรแบบเนี้ยแบบอารมณ์ติดอ่ะเออแบบอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวหายอะไรก็ไม่รู้เขาเป็นคนยังไงคะบางทีก็เงียบไป เป็นคนเหมือน เคร่งศาสนาปรัชญาชีวิตหรืออาจจะแบบโฟกัสงานเงินไว้ก่อนอ่ะคนที่เข้ามานะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุไฟก็ได้นะคือแบบว่าชอบทำงานอะโฟกัสเรื่องงานก่อนพอมีเรื่องงานปุ๊บก็จะเงียบไปชาวมังกรก็จะกระวนกระวายใจว่าเอ๊ะหายไปไหนอีกแล้วเงียบใส่ฉันทำไมมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะแปดดาบมาเนาะแล้วก็ห้ามห้าดาบมาก็คือเหมือนชาวมังกรก็จะคิดเครียดวิตกกังวลนั่นแหละโอเคแต่ไม่ต้องคิดมากนะความสัมพันธ์ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะที่รักนะ มาค่ะทีนี้เราจะมาดูว่าไพ่ Angel น่ะอยากจะบอกอะไรบ้างอันนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะอย่าเอาไปตัดสินใจในชีวิตความรักความสัมพันธ์ของคุณให้เหมือนเราดูซีรีส์เกาหลีไปอะไรแบบนี้ให้เราดูเหมือนซีรีส์ไปให้เราดูเหมือนนิทานไปแบบมานี้นะคะเนาะ Angel นะคะอยากจะบอกอะไรกับชาวมังกรบ้างนะคะในลักษณะความลักษณะเนื้อคู่อะไรแบบไหนนะคะเป็นแบบไหนเจอที่ไหนอะไร Angel อยากบอกอยากแนะนำอะไรมั่งคะขอไพ่หกใบค่ะ อืมเนาะโอเคนะคะ <coughs> มีพลังงานที่ดีขึ้นมาแล้วแหละเนาะความรักความสัมพันธ์บางคนก็อาจจะเคยเป็น choice หรือเป็นเราเป็น choice ก็ได้ตอนนี้เขาบอกว่าให้ปล่อยกายปล่อยใจเป็นอิสระเหมือน The Fool บางทีอาจจะยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดในความสัมพันธ์ก็ได้บางคนชาวมังกรก็นะคะคิดมากในความรักความสัมพันธ์ก็ได้บางทีคนที่เข้ามาโปรไฟล์ดีมากโดดเด่นแล้วก็ชาวมังกรก็อาจจะคิดว่าเหมือนตัวเองอะดูไม่เหมาะกับเขาหรืออะไรอย่างนี้เป็นการเครียดคิดวิตกกังวลหรือดูถูกตัวเองก็ได้นะนะคะคุณต้องคิดว่าตัวเองดีพร้อมนะคะเป็นเอ่อเป็นพลังงานที่เหมือนว่าอย่าให้คนอื่นคำพูดของคนอื่นนะมามีอิทธิพลต่อตัวคุณต่อใจคุณนะคนอื่นมองเราเป็นแบบไหนไม่สำคัญแต่สำคัญที่ว่าตัวเรามองเรามีคุณค่าแค่ไหนแค่นั้นเองนะใครให้ค่ากับเราก็ไม่สำคัญเท่ากับตัวเราให้ค่าตัวเราเองด้วยนะคะที่รักอามาค่ะ ชาวมังกรบางคนนะคะก็คือมันเหมือนแบบคุณตกอยู่ในห้วงอารมณ์ของนะคะขังใจตัวเองไว้บางคนก็ยังไม่ยอมเปิดใจก็ยังลันลาอยู่เพราะว่าอะไรคะความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณเก็บใครไว้ในใจแบบลึกสุดใจมาอะนะไม่ได้บอกไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกความรู้สึกของตัวเองคุณเก็บตัวอยู่ในห้องขังที่มันมืดมิดนี้นะคะ แล้วคุณน่ะนะคะก็คือแบบว่าคบใครไปเรื่อยๆคบใครเป็นช้อยไปเรื่อยๆจนยังไม่รู้จะเจอใครนะคะบางครั้งคุณอาจจะเจอเขาคนนั้นแล้วแต่คุณยังไม่กล้าเปิดประตูที่เพื่อจะไปเจอเขาหรือเพื่อจะบอกความรู้สึกความรักความสัมพันธ์แบบนั้นก็ได้เพราะคิดว่านะคะมีความแตกต่างกันทั้งอายุภาษาวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแตกต่างกันนะนะทำใจให้สบายแล้วก็เชื่อมั่นนะคะในความรักเนาะในความรักที่คุณมีที่เขามีนะนะคะเขาอาจจะถ้าคุณบอกไปเขาอาจจะเป็นกิฟต์อ่า ของฝันที่จักรวาลนะคะมอบให้คุณนะว้าวอ่าเห็นไหมในนี้มีอะไรคุณต้องเลือกเอาเองว่า นะเป็นสิ่งที่นะคะ อาจจะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เขาคนนั้นเมื่อคุณบอกออกไปนะเขาอาจจะมีความรักรอคอยคุณอยู่เขาอาจจะมีเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วแค่คุณได้บอกเขาออกไปตามตรงว่านะคะเรารักกันนะอ่าฉันรักคุณอะไรประมาณนี้ให้กล้าเปิดเผยความในใจของตัวเองออกมานะนะคะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์ด้วยคนที่เข้ามาชมคลิปใหม่ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะเป็นกำลังใจให้ JP16 tarot Channel หรือหมอแจนนะคะกด Subscribe ด้วยแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะพบเจอเนื้อคู่แล้วก็คนที่ดีงามนะคะชาวมังกร วันนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ